สวัสดีครับผม วันนี้จะมารีวิวรถ รถ รถกล่องโครง ที แซด นะฮะ ก็คือ Cyclone Magnum นะครับผม รถของ ตัวเอกชื่อโกนะฮะ คันที่สามนะครับ โอเคครับผม นี่นะฮะ ข้างในก็จะมี ล้อกับยางนะฮะ ล้อเล็ก แล้วก็ body กับ part ของโครง Super ที แซด นะครับ นะฮะ แล้วก็ชุดเฟือง อ่า การประกอบโครง ที แซด เนี่ย ผมได้ทำลิงก์ไว้แยกต่างหาก ก็จะอยู่ในท้ายคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยนะฮะ โอเค ในส่วนของ Cyclone Magnum ก็จะมีสติกเกอร์ด้วยนะฮะ อันนี้นะครับ จะเป็นสติกเกอร์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวประกอบมารูปร่างจะเป็นไง เดี๋ยวมาดูกันได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับโครง ของ Cyclone Magnum นะฮะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมา ทำการแปะสติกเกอร์ ของ body กันนะครับ อาจจะมีการทำสีนิดหน่อยนะฮะ เพื่อความสวยงาม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า เสร็จแล้วนะครับสำหรับ body Cyclone Magnum นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวล็อกกันเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะ สวยงามนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ